หนังงูหลามยักษ์แอฟริกายาว 6 เมตร ที่มีค่ากว่า 60,000 ดอลลาร์กำลังถูกชนเผ่าป่าแอฟริกาจัดการอยู่แบบถึงเนื้อถึงหนัง โดยทั้งหมดนี้แลกมาด้วยความบ้าบิ่นระดับท้านรก เพราะเพื่อให้ได้หนังงูยักษ์ พวกเขายอมเอาขาตัวเองเป็นเหยื่อล่อ ให้เจ้าหลามใต้ดิน งับแล้วค่อยดึงมันขึ้นมา ความเสี่ยงมันไม่ใช่เล่น ๆ เพราะถ้าดวงดีสุดๆ ก็แค่เสียขา ดวงซวยก็หายตัวไปแบบไร้เงา เข้าป่าไปอยู่กับผีงูเฉย นี่คือวิธีล่างูที่สืบทอดกันมาหลายรุ่น ทั้งอันตราย ทั้งไม่ปลอดภัย และไม่มีส่วนไหนที่ดูสมเหตุสมผลแม้แต่นิดเดียว ชนเผ่าลาฮาฮาบีที่อาศัยในป่าดิบแอฟริกา เป็นเผ่าที่ล่างูหลามยักษ์เป็นอาชีพหลัก ถ้าจับได้งูหลามสักตัว ยาวประมาณ 7 เมตร ทีนี้ทั้งเผ่าก็กินดีอยู่ดีไปได้หลายปี แต่พอเริ่มจนลงก็ต้องประชุมกันว่าจะล่อเจ้างูหลามใต้ดินที่ซ่อนอยู่ลึก 3-4 เมตรอย่างไรดี ตอนนี้พวกเขากำลังเตรียมงานกันอยู่ และนักรบที่กำลังทาอะไรบนขา ไม่ได้ทาครีม ไม่ได้สครับผิว แต่กำลังทาน้ำยาล่อหลาม ที่ทำให้ขาตัวเองมีกลิ่นเหมือนอาหารโปรดของงูหลามแบบเป๊ะๆเผ่านี้เคยมีทั้งคนที่โชคดีเสียแค่ขา และคนที่โชคร้ายหายไปทั้งตัว แต่นี่ก็คือวิธีที่บรรพบุรุษสืบทอดมา แม้จะดูเสี่ยงแค่ไหน พวกเขาก็ยังใช้มันอยู่ ก่อนหน้าวันล่างู มีนักวิจัยจากที่ไกลๆ เดินทางมาที่ป่า และพบร่องรอยงูหลามยักษ์ยาว 5-6 เมตร แต่ตอนตามจับก็โดนมันเกือบเล่นงานจนทีมวิจัยเกือบล้มทั้งชุด ข่าวนี้ทำให้พวกนักผจญภัยจากหลายพื้นที่แห่กันมาหาความจริง และได้เจอกระโหลกงูยักษ์หลายชิ้นในป่า เพื่อหาตำแหน่งงูหลามให้แม่นยำ กลุ่มสำรวจชุดแรกของเผ่าเริ่มออกเดินทาง พวกเขาจุดไฟกองเล็กๆ ให้ควันลอยเข้าไปในโพรง เพื่อเช็คว่ามีงูอยู่จริงไหม แต่ดันไล่เอาตุ่นปากแหลมออกมาแทน แต่ก็ถือว่าได้มื้อกลางวันของเผ่าไปหนึ่งมื้อ ขณะทีมหนึ่งกำลังหาโพรงงู อีกทีมล่างูอีกด้านก็เตรียมพร้อมเต็มที่ จากประสบการณ์ล่างูแน่นปึก พวกเขาหาโพรงงูได้ไม่ยาก หลังจากนั้นก็เอาเสาไม้ยักษ์ขุดลงไป เพราะโพรงลึกประมาณ 3-4 เมตร ไม่มีเครื่องมือไฮเทคอะไร ก็ต้องใช้แรงดิบล้วนๆ หลังจากขุดไป1 ชั่วโมง ก็เจอทางเข้ารังงู พวกเขารีบจุดคบไฟ แล้วยัดหัวตัวเองลงไปในโพรงเพื่อสอดไฟเข้าไปด้านใน เพื่อให้ควันบังคับงูหลามให้คลานออกมา ยิ่งทำยิ่งเสี่ยง แต่พวกเขาก็ทำแบบไม่ลังเล เพื่อกันไม่ให้งูหลามหนีไปทางอื่น พวกเขาเผาหญ้าทั้งบริเวณให้โล่งเรียบ แล้วค่อยๆ ปล่อยควันเข้ารังต่อเนื่องหลายสิบรอบ จนคนทำงานเหนื่อยแทบจะล้มลง